เป็นเหรียญ10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ หน้าเหรียญนี้เป็น หน้าเหรียญ เป็นภาพสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้า จาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ นะครับขออภัยด้วยตาผมไม่ค่อยดี อ่านยากมาก150 ปีแห่งวันประสูติ องค์เสนาบดี กระทรวงพระคลังมหาสมบัติ นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ เนื่องจากสายตาการมองเห็นไม่ค่อยดี ขอบคุณที่รับชมครับ